สวัสดีครับ ผมนายอชิระ อนุพันธ์ครับ รหัส 5305898 ครับ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาโฆษณาครับ ก็จะออกมาเล่าเรื่องถึงประสบการณ์ครับ ก็สมัยตอนอยู่มัธยมผมก็เป็น นักบาสประจำโรงเรียนครับ ก็ได้ออกไปแข่ง กับโรงเรียนอื่นมากมายครับ และมีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้ออกไปแข่งกับโรงเรียนอื่น ซึ่ง ก็แข่งกันไปแข่งกันมาครับ ตอนนี้มี ฝ่ายตรงข้ามครับ ก็คือเขาตัวอย่างใหญ่มากเลย เรียกว่า โคตรโคตรของโคตรใหญ่อะครับ ตัวนี้สูงกว่าผมมากครับ ก็เละ ผมก็เลี้ยงเลี้ยงบาสไปครับ แล้วตอนนี้ ศอกเขามากระแทกเข้าที่ปากผมอะครับ กระแทกแบบอย่างแรงเลย จนแบบปากข้างเนี้ยครับ แตก แล้วก็ยังเป็นรอยแผลเป็นอยู่อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปเย็บ ก็ผมก็ยังเล่นทั้งปากแตกงั้นต่อไปครับ จนจบเกมอะครับ สาเหตุที่ออกไม่ได้ก็คือไม่มีตัวให้เปลี่ยนนะครับ ก็เลยต้องจำใจเล่นอย่างนั้นจนจบเกมครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ มันดีอะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆหรืออาจารย์อยากลองมั่งก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันครับผม